อ่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ เดินทางกลับบ้าน นี่ของฝากได้หอยกับนอต้มอีหลีนอต้ม <laughs> ได้นอต้มได้นอลำพูนอันเมียฝากอันหน้าแหละเนาะจ้าเนาะ ไปเอี้ยสอบอีหยังอีกวันนี้
จะไทยเอาฉัน
สิเมียละเด้อ
ฉันยังอยู่ฉันนอนอยู่
สิเมียละเด้อนี่
เอาเมีย
เอาเมียดิ
สิเอิญเอาไหม
สอบกันสอบยังยกขึ้นรถทำไม
ของฝาก
ของฝากของฝากของฝากลำพูน อ่ะเจ้าสิแบ่งไปกินบ่นอนนี่ฮะ
เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวพาเชฟอัพไปหาขุดเอาไหม
อ่ะเอาไหมนี่ได้หอยก็ได้หอยเมียโอ้ย
เดี๋ยวสิ
อันนี้ต้องสัมมนาคุณโอแมนขอบคุณเซฟอัพ <laughs> เซฟอัพได้หอยหน่อยเนาะหอยหน่อยเงินแล้ว
เอานี้ก่อนเดี๋ยวสิพังแก่ง
ฮะอันนี้ก่อนกินน้ำกันมาได้ ไปเดี๋ยว ไปล่าซุ่มก่อนไปล่าทีมงานก่อนมาได้
ทีมงานลำพูนมาแต่มาเปิดอยู่
ไปแม่ขึ้นรถเปิดนะ ยายไปขึ้นรถเลยนั่นหันได้ไปยัง
จุกอาจารย์
อาจุกอาจัก <laughs> ย่างเลนอยู่หันเพ้าดิ
เฝ้าไปยังสูยังบ่เฝ้า
เออโอ้ยทีมงานพันในมาอยู่จักโมงจักย่ามเหรอร้านสมตำพันในมาอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปล่าทีมงานจะข้าวกันนะจ๊ะเนาะ ของฝากอีกอันนึง
ปิดไปก่อน
ปิด
สิบ่เสียว่าน้ำลำไย ของฝากจากลำพูน
<laughs> น้ำลำไยของแท้พี่น้อง สินค้าโอท็อป สินค้าโอท็อป ไปเด้อ ไปแล้วก็ไปยุ่มพุ่นละอยู่ซุ่มพุ่นละ ไปล่าทีมงานมาล่าทีมงานมาล่าทีมงานทีมงานมายืนรอแล้วจะกลับแล้วนะคะพี่อ้อยสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
คนแถวนี้คิดถึงแน่นอน
ถึงเลยฝากลาทีมงาน ซุ้มนี้ด้วยนะคะ
คิดถึงซุ้มคิดถึงซุ้ม
แย่เลย ไม่พ่อจะถอยมาฝากลูกสาวสักนิดนึง
ปิดกล้องก่อนได้ไหม
คิดถึงเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับบอกเออน้องครับน้องครับ โอ้ยเซฟห้าว่าให้เด็กตื่นใช่ป่ะเซฟ เดี๋ยวพักไปไปไป
ไปนะคะแม่ เที่ยวอีกนะ
พ่อเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวมากันมา
พ่อไม่ครับ ได้ของฝากไปเยอะเลย
โอ้ โอ้นี่เด็กเหรอ สวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวคอยครับ เจ้าสิครับเหรอ
แบบมีความสุขเด้อ
อยู่แบบมีความสุขอยู่ยังไงแบบมีความสุข
เอาทำใจให้สบาย
ไอ้ยมา
ทุกวันนี้มีความสุข
คอยสิครับ
พ่อจะทำเองเหรอ ต้องห่วงเราพี่อ้อมกลิตาอยู่เนี่ย
อ่า
พ่อซิ่งพ่อซิ่ง
พอสิ เออจ้า เป็นยางไม่ต้องเป็นห่วง
อ่ะเมื่อเชียงรายเฮ้าแม่พ่อเป็นจังได
ก็ดีใจแล้วเนาะ
แต่เล็กเป็นจังไดมาอีกบ่
เออ มา ดี
พี่น้องเดี๋ยวเดินทางกลับเชียงรายก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปพอกันที่เชียงรายนะคะ ก็ขอบคุณทีมงานหลายๆนะจ๊ะม่วนหลายม่วนหลาย มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ม่วนทุกมือเลย <laughs> นะคะน้องจากได้เฮ็ดไปแกง ช่วงนี้จะเฮ็ดจะบานจักน้อยฝนตกนะคะพี่น้องค่ะ
เฮ็ดเหี่ยว เฮ็ดแดง
เอาเห็ดแดงแม่เอาเห็ดคานำบ่ เอาไหน อันไหนอันนี้ เอาเห็ดตะไคร้เอาอยู่
เฮ็ดลมเด้อเนาะ
เจ้า ตะไคร้ นี่ ได้นี่ นี่ เอาไปยัง เอาไปเนี่ยน้ำพริก
อันนี้ทำน้ำพริกเฮ็ดไอ้นี่นะ
นี่มันก็เหมือนกันทำก็
อันนั้นนี่เป็นเอาแกงเอานึ่ง
นั่นเนาะ เอาได้อีกอันไหนดอกขาวพี่ นี่ ไปตำน้ำพริก สามจานร้อย นักก็เจ้านี่บนดอยร้อยเนี่ยค่ะ
มันนักอะไร
ก็บ่นักแต่ได้นะฝนมันเนี่ยเนาะหึมๆเจ้า อ๋อนั่นเนาะเนาะว่านึกว่าจะสอบพอเห็นใครหันเนาะพอเงินมา
มีนะเฮ็ดอาหาร
นี่เจ้า น้องหมี
เอาสามจานอันนั้น
เจ้าสามจานนะเจ้า เจ้าสามจานไปแล้ว นี่เห็ดช่วงนี้ก็มีเห็ดเนาะคะเนาะเส้นกับเชียงราย ไปเบิ่งทางหนาต่อพี่น้อง อ่ะเดินทางต่อพี่น้องได้เห็ดไป ทำน้ำพริกแล้วได้หนึ่งเมนูแล้วค่ะ จะไปทำน้ำพริก อันเพิ่งกำลังล่าง บานคือกัน
เท่าเนาะ
มันบานคือกัน
บักฮวงไหม
นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าต่อเพื่อมีดอกงามๆตุ่มๆนะคะเนาะช่วงนี้ฝนตกมากาบานแน่เท่าแน่ เดินทางต่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องถึง อีกข้างหน้านี่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุร้อน เดินหน้าไปอีกจักหน่อยก็จะเป็นน้ำพุร้อนใหญ่เนาะค่ะเนาะแถวแม่ขจานเนาะค่ะเดี๋ยวน้อยมาเบิ่งเห็ดอีกก่อนเห็ดมันหลายค่ะพี่น้องค่ะนี่เดี๋ยวเราไปดูเห็ดก่อนนะคะ ว่าจะได้เห็ดอีหยังมาเห็ดเมนูอีกกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะเดี๋ยวพาไปเสื้อพอกัน โอ้นอกะมีอันนี้อะโวคาโด
อันนี้3 โล 100อันนั้นกิโล
อ๋อ นอนี่กิโลซาวอ๋อ เดี๋ยวน้องขอพอกันไอ้อย่างกระเจ้า อ๋อนอไหลก็มีนอไหลก็ได้มานี่ลูกลำพูนมา อันนี้หยัง
เห็ดหอบไหม
อ๋อเห็ดถอบ
เห็ดหอบเนี่ยเขาขายกัน160
160 แม่อยากกินบ่เห็ดถอบ
ออกมาดอก เห็ดหอบบ้านเขาแม่
เดี๋ยวพอก่อน มาพ่อมาลงมาเบิง เห็ดถอบว่าซั่น
เห็ดหอบบ้านเฮานะเป็นเด้อ แล้วก็มาใหม่เนี่ยเดี๋ยวมึง
เจ้า <laughs> หลายอัน
ยังน่ะ
เห็ดถอบว่าซั่น
เนี่ยลูกนะ
ป๊าดโทหน่วยใหญ่แท้
เป็นใหญ่แต่นุ่มนะลูกนะ
แต่ได้เอา160อยากกินบ่พอเหมือนกันนะก้า
เพราะลำ
จะได้น่ะ ถุงจะได้
160 เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มบ่
160บาท
เอาบ่ เหมือนกันก้า
เอากี่อันดีไหม
ลำไหนให้รอบเลย แบบคนห้องให้เราเขา
ล้ำถ้ามันนุ่มก็ล้ำอยู่
อ๋อเห็ดถอบเบาอีมันมีหลายแบบกะเจ้า <laughs>
เพราะอันนี้มันเราให้กินนะเนี่ยตลอด
เออมันนุ่ม
อ๋อเดี๋ยวเอาไปลองกินพอ
เอาคนชอบมาให้แม่เนี่ย
เจ้าเดี๋ยวลองมาเอาเดี๋ยวเอาห่อหนึ่งก็ได้ แกะได้ก็ขอพ่ออันนี้นะก็หรือว่าแกะอันเดียวก็ได้ก็เป็นหยัง
พอเดียวกันน่ะ ได้เจ้าเดียวกันเนอะ
เจ้าจังเอานี่เนาะ เดี๋ยวก่อนเด้ออันนี้เห็ดผึ้งเนาะ
เห็นห่าง
ปลาเห็ดห่าเห็ดห่าเห็ดผึ้งเห็ด
เอาอันเดียวอ่ะ
ใหญ่ขนาด
นี่ดิบ
เจ้าเอาอันเดียวเดี๋ยวน้องเอาอย่างอื่นไปอีหยังดิบดิบดิบ เอาบ่ไปต้มบ่
นิดอยู่ก่อน อัน20 บาทลูก
บ่บ่บ่เอาบ่เอา
เอา เอาไปโลดเนาะ20
ถุงเช้า
บาท เจ้าเอาถุงแล้วก็เห็ดกอ
มีห้องน้ำหลัง
เห็ดแดงก่อน
พุ่นเดี๋ยวพาขึ้นไปพุ่น อันนี้เป็นเห็ด
มีห้องน้ำข้างหลัง
เห็ดกอ
นี่เห็ดแดงก่อ
ไปไหนก็
เห็ดแดงกอจาน
ดีบอันนี้ 3 จาน100 อันนี้20 บาท3จาน50
สามจานร้อย
ไปเข้าข้างหลังแล้วหรอ
สามจาน50
หวานมันอ่ะ
เดี๋ยวนะพออันนี้เห็ดทานเนาะ ป๊าดนี่เด้ ป๊าดโถ
เฮ็ดลมเฮ็ดสี
เห็ดลม เดี๋ยวน้องขอเดินพอก่อนกำเด้อเดี๋ยวอันนี้
ร้านนี้เห็ดลม
เจ้าเห็ดลมนั้นได้ไปแวะ <laughs> ครั้งปุ่นมาแล้วเลย
อ๋อ
เฮ็ดลมเฮ็ดหยีเฮ็ดแดงเฮ็ดบาน
เดี๋ยวน้องจ่ายอันนี้ก่อนเนาะ เจ้า จะได้180
70
เอา นี่เฮ็ดตาตะปุตะปิเฮ็ดตาเล็กไปไหนล่ะนี่ป๊าดโถ อันนี้เป็นยาทรงก้าถุงใหญ่ขนาด <laughs> เอออันนี้ เฮ็ดหยังเจ้านี่สิ เฮ็ด ป๊าดหลายขนาดพี่น้องเดี๋ยวขอพอก่อน แซนด์วิชก็มี อันนี้ลูกพับป๊าดโถนอพี่น้อง ป๊าดคือแดงดีแท้ พี่น้องเอาล่ะ ทางผุนกำหาเรื่อยๆหามาเรื่อยๆ ป๊าดโถ เห็ดกอแดงช่วงนี้เห็ดกอหนัก
ก็ของป้างามแล้วเธอยังว่างามเตี่ย
เหมาะขนาด แล้วพอตั้งหน้ากันนะเจ้า ที่พี่น้องเบิ่งเห็ดเพิ่นได้หามา นี่แม่ค้ากำลังตั้งร้าน ทางพี้ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ช่วงฤดูเห็ด นี่อะโวคาโด อะหยังนี่ บักแฟน บักเบน พริกขี้หนูสวน คุณปุ่นกำลังเซาะมา นี่ นี่เด้ ป๊าด หลายหลายหลาย เห็ดเหลืองๆ อันนี้แก่นอะหยังเจ้านี่
นี่
กินได้แล้วเจ้า
ฮะ มัน ตังในมันเป็นจะไดคะนี่
นี่หวานค่ะ ขนมทุเรียนค่ะ
ขนมทุเรียน
ขนม ฮะ อะไรนะ
ขนมทุเรียน
ขนุนทุเรียน
ค่ะ
ขนุนเรียน
แบบ <laughs> แก่นสุกมันจะไดเจ้านี่ อ๋อ เนี่ยกะ อ๋อ เดี๋ยวลองไปผ่อสักแก่นเนาะ บ่เกยกิน กิโลเท่าใดกะค่ะ
50 บาท
50 บาท เอาลองแก่นก็ได้เจ้า ไปแก่นหนึ่ง
โล 4 โล 3 ขีดเด้อ
โล 3 ขีด แก่นเดียวนี่เป็นโลเลยเนาะ เอาแก่นก็ได้ โอ้ ตำปุ้นนี่เห็ดเปิ้นก็นักเนาะ สาธุ หาในดอยเนี่ยกะเจ้า
เจ้า ดอยนี่เจ้า
เท่าไหร่คะอันนี้
50 บาท
50 เจ้า นี่ได้แล้ว ไปลองกินผ่อพี่น้อง นี่ เอาพ่อใหญ่เล็กเอาหน่อ อะหยัง
เงินเศร้า
เอาถือให้แน่ <laughs> อันเนี้ยหมูเอาน้องลองซื้อไปกินผ่อ
ยังไม่มาถึง
มาขนุนทุเรียนอีบะ เจ้า เท่าไหร่ค่ะ
เศร้า
9 บาท
เจ้า ขอบคุณค่ะ
ยังไม่เคยเนอะ
อ๋อ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอบหน้ามาอุดหนุนใหม่เจ้า นี่ ได้ของเต็มรถอยู่พี่น้อง จะอีหยัง ไปเดินทางต่อค่ะ
ยังฝุ่นอยู่นี่
พี่น้อง เดินทางกลับเชียงรายต่อ ได้เมนูหลายเมนูแล้ว ได้เทิงหน่อไม้ ได้เทิง
ได้เรียบร้อยแล้ว
อิหยังเกาะ เห็ดถอบ แต่บ่ฮู้เด้ว่า ผ่าออกมาข้างในสิเป็นจั่งใด เห็ดก่อ เดี๋ยวเฮาไปหาดอยพระบาทแม่ เดี๋ยวมื้ออื่นชวนทีมงานไปหาดอยพระบาท อดเอา
ก็แล้วแต่
ได้เห็ดอันนี้ละล่ะ เห็ดตะไคร้ละล่ะ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดน้ำพริกกันเนาะค่ะเนาะ เดินทางกลับเชียงรายต่อค่ะ แวะตลอดทางค่ะพี่น้อง กว่าจะฮอดเชียงราย ค่ำพอดี มืดพอดีนะจ๊ะเนาะ ไป
ต้องมา
แวะ อันนี้แม่สวยแล้วเนาะยายเนาะ
เรา อันนี้เจ้า แม่สวยแล้วบ้านโป่งเชียงละ
อ๋อ
ในอำเภอเดียวกันเนี่ย
อ๋อ อำเภอเดียวกัน อำเภอเดียวกัน แม่สวย อันนี้นอโอ นอ บ้านน้องเขาฮ้องนอโอ ถุงเท่าใดเจ้านี่ สามถุง 50 เอาสามถุงก็ได้ พอดีแม่ขยาก <laughs> ไอ้อย่างมันพิษคอกระดูกนะ ตึงลำแต่นะ <laughs> ลำแต่ สามถุง 50 ยายาคนเดียวกับเจ้า
เจ้า
นี่ บ่ได้ใช้สารสักอย่าง หน่อส้มเหรอ ขวดเท่าใด
ส้มสามขวด 50
เอาสามขวดก็ได้จ้ะ ได้ได้ได้กระปุกใหญ่เนาะแต่ไหนยาย
อันนี้80
อ๋อ อันเอาคนน้อยก็ได้ ตังพอก็นี่ นี่ค่ะ หน่อส้มเป็นหน่อไม้อะหยังก็นี่
หน่อไผ่หวาน
หน่อไผ่หวานเนี่ยเป็นร้อยพอดีเนาะเดี๋ยวน้องเอาสตางค์ให้นี่ หมู่บ้านอะหยังก็ยาย
หมู่บ้านปงภูเพียง
ปงภูเพียง
เจ้าละหมู่หนึ่งลูก
เจ้าจ๋าเดี๋ยวน้องเอาสตางค์จ่ายให้ค่ะป่วยจะเข้าเขตเชียงรายพี่น้องฝนตกละค่ะ มาจาก ลำพูนก็ลิ้นหน่อยๆฝนอ้อยน้อยๆนะจ๊ะเนาะแต่ว่าพอมาเข้าเขตเชียงรายฝนตกละค่ะถนนเปียกเลย
เนี่ย
นะ
นี่เลยไหมตกก่อนเนาะ
อากาศฝนตกนะคะ จังหวัดเชียงรายตกแทบทุกวันค่ะ เอาแล้วพี่น้องตักตกหนักก็เก่า
ไปแล้วเรา
มันเป็นเวลาบ่าย 2เนาะ บ่าย 2
แดดแล้ว
บ่าย 2
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว <laughs> เดือดกระแดดแล้วนี่ ย่ำโตก็ตกแห้งๆสิเบิดก็เบิดค่าเดียว นี่เชียงราย มาค่ะพี่น้อง ถึงบ้านแล้วค่ะนู่นนะฝนตกสนามหญ้าหน้าบ้านเขียวพี่น้อง นี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ที่นี่กะ นี่น้องอ้อยซื้อถั่วและมาต้มถุงละ20 บาทพี่น้อง เนี่ยต้มกินฮ้อนๆสดๆเนาะค่ะเนาะนี่ถั่วและ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะปอกอันนี้สู่ FC เบิ้งพี่น้องบ่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งเบิ้งค่ะยายแมงมุมขึ้นเจ้าของบ่อยู่บ้านค่ะแป๊บเดียวพุ่นนะคะ ยายเห็นบ่ค่ะยายแมงมุม นะนี่นี่นี่ ยายแมงมุม พุ่นนะขึ้นเป็นยักษ์ใหญ่เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ FC เห็นบ่นั่นนั่นนั่นยายแมงมุมนี่ห้ามง่ายหนึ่งพี่น้องอ่ะ นี่เดี๋ยวน้องอ้อยจะปอกอันนี้นะคะ ให้ FC สู่ FC กินน้องอ้อยกลับบ่เคยกิน จะลองพาเบิงกินเบิงมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปให้ตาเล็กกินน้ำเนาะจ้ะเนาะ นี่แล้วก็จะมีนอโอซิมนอโอหิวข้าวสิซิมสู่ FC กินเบิงไปเดี๋ยวไปสู่ตาเล็กกินเบิงว่าจะอร่อยไหมคะ มาค่ะพี่น้องตาเล็กมาถึงกับพุ่นอะแล่นใส่เวียกพุ่นละค่ะมาเบิ่งนะคะนี่จะพาดูว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยผ่าเอาเนาะค่ะเนาะ จุกมันจะเป็น นี่ ผ่าเบิ่งชึบ เอาก็หัวมันจะสุกเกินไหม แม่ง นี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ สามจักหน่อย กินมันจะ กินเหมือนกินเปรี้ยวๆจักหน่อย เป็นกินคล้ายๆของเปรี้ยวนะคะ หอมเหมือนฝรั่งสุก มาพอมาซิมเบิง
ยัง
หมากอันนี้ หมากอีหยังก็นอ
มายัง
หมากอีหยังก็นอเด้อ
โว้ยเราบ่ถามบ่จดบ่จื้อเอา
ถามแล้ว ถามแล้วหังลืม มันจะมีแกนกลาง
เอามีในบ่อย่าไปเอาในไว้
มีอยู่ มีอยู่ในมัน
เดี๋ยวสิเอาเพาะ
โอ้ย
มันคือมากัน สับปะรดเด้อเด้อคือสับปะรดเด้อ
นี่พี่น้อง แกงสิ
อ๋อ
เอาพอแกะเอา ได้พอดบ่เดี๋ยวให้ยายหวังซิมน้ำ
เดี๋ยวพอแก่ละหลาย
เท่านี้ล่ะซิมเบิ่ง
มันคือมากัน
เป็นใหญ่ๆเนาะ
คือบ่เขียบใหญ่ต้น
คล้ายๆบักเขียบใหญ่
สับปะรด
นี่เปลือกมันกระลอกจังซี่ รสชาติมันสิเป็นจั่งใดอ้อยก็บ่เคยกิน
หืม
ฮึ
ส้ม
ฮะ
ส้ม จักบาทนี่
หาเห็ด เปรี้ยว มันจะเป็นใหญ่ๆ นึกว่ามันสิหวาน เม็ดดำๆ พ้นๆยุ่งบ่ กระแซบอยู่ของมันเปรี้ยวๆหวานๆหวานน้อยๆออกเปรี้ยวซะมากกว่า
อืม
กินเล่นได้
กินจับเกลือ
หอมแซ่บด้วย
เอาในไว้ได้
เอาไว้นี่กัน นี่กินนอโอซูเอฟซีหิวข้าวคือได้บุ ล้างมือกัน นี่พี่น้องเนี่ยมันสิแซ่บ ฝนที่ตกคือได้บุคืออากาศอบอ้าวเนาะค่ะเนาะนี่ เนี่ยมันสิแซ่บพี่น้องนอโอนอโอหรือบางทางกะเอิ้น นอมันเนาะค่ะเนาะแล้วจิ้มกับพริกเกลือ พริกผง แล้วก็ ผงชูรสแล้วก็เกลือนิดนึงนะคะเนาะนี่จิ้มค่ะ ยั่ว FC ก่อนถ้าใครเคยกินนี่น้ำลายไหลเด้อค่ะสิบอกให้ อร่อย แซ่บ กับแกล้มก็ได้เนาะค่ะเนาะ กินไปเลยพี่น้อง ของโปรดน้องอ้อยเด้อค่ะนี่แซ่บน้องอ้อยมักคือหยังนี่ เสียงเพิ่น ฉีดยุงพ่นยุง ช่วงนี้หน้าฝนยุงหลายหลายเนาะค่ะนอนระวังกันเด้อพี่น้องค่ะ ดูแลกันเด้อค่ะแบบว่าเป็นไข้เลือดออกนะจ๊ะเนาะอย่าให้ยุงกัดเด้อพี่น้องมาแล้วควัน ครับ ครับ ใส่เกลืออีกนิดนึงพี่น้องพอดี ยุงมันมาแล้ว อร่อยพี่น้อง อ่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยในเด้อจ้าเดินทางกลับมาเชียงรายแล้วก็ขอให้ทุกท่านกับ ดูแลสุขภาพเจ้าของในเด้ออย่าให้ยุงกัดหลายๆช่วงนี้ ยุงลายกำลังระบาดเนาะค่ะเนาะตอนแรกก็คัน <laughs> คลิปนี้น้องอ้อยก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ